วันนี้จะมาอัปเดตต้นสีเหลือง วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ก็จะมียอด ขึ้นมา ประมาณนี้ เนาะ
ตอนที่ถ่ายทำทำคลิปก็ครบสองเดือนพอดีนะครับ
ต้นนี้เป็นต้นสีเหลืองที่ ปลูกไว้เมื่อ สองปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ ออกดอก เป็นปีที่สองละ ต้นนี้ก็ต้นสีเหลืองเพิ่งปลูกไปเนาะ เดี๋ยวเรามาอัปเดต ต้นที่เราปลูกเมื่อสองเดือนที่แล้ว ที่เราปลูกไปพร้อมกันนะครับ ลงคลิปไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว วันนี้ก็จะมาแต่งกิ่งเนาะ จะมาแต่งกิ่ง แก้วมังกรที่เราปลูก ก่อนอื่น ก็ต้องทำความสะอาดบริเวณ โคนต้นก่อนเนาะ จากนั้นก็ ให้เลือก กิ่ง กิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดก็จะเก็บไว้ ดูสังเกตดู แต่ถ้ากิ่งเล็กๆตรงข้อข้อต่อที่มัน แตกยอดออกมาข้อต่อถ้ามันเล็กๆ ก็ตัดทิ้งได้เลยเนาะไม่ต้องไปเสียดาย มาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากที่มัดกิ่งที่ แตกขึ้นมาใหม่เนาะมัด ให้มันติดกับเสาแนบแนบกับเสาขึ้นไปเลย
หลังจากนั้นก็ตัดแต่งกิ่ง ที่ ที่ ทำคลิปไว้ก่อนๆเนาะ
ดูกิ่งที่มันเล็กๆ
กิ่งที่มันเล็กๆตัดออก
กิ่งนี้นะที่มันเล็ก นี่ตัดออก ด้านนี้ กิ่งนี้มี หนึ่ง สอง สาม กิ่งนี้เล็กสุด ตัดออก อีกด้านหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม กิ่งนี้เล็กสุด นี่มีกิ่งเดียว <coughs> ทีนี้ก็ปล่อย ปล่อยไว้แค่นี้ ปล่อยไว้กิ่งที่มันใหญ่ๆ มันจะได้ขึ้น เกาะเสาได้เร็วขึ้น
สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ถ้ายอดมันแตกมันขึ้นยังไง ถ้ามีการอัปเดตก็จะลงคลิปมาใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย